เบิ่งนี่ครับพุ่นนะ ไง่มายาย ไง่มา นี่ครับ แตกเขิบ หัวมันบ่
หัวมัน
มันบ่เน่าเนาะ
เออ
บ่เน่า ครั้งนี้
มันเน่าพุ่นลูกพุ่น ถ้าคันบ่เป็นโรคมันสิบ่เน่าเลยนี่ เพราะว่า
ลำมันก็งามครับ เขิบก็หลายครับพวกเนี้ย พายายน้อยสิพามาไง่สวนมันไงครับ
บ่นะคะเนาะ
นี่นะ ของยายไก่ยังยากกว่านี้ตัว
ไม่ไกลนะนะ
เออ
ไม่รู้อาจจะใหญ่เว้ย มาไถสิไปเว้ย นี่ก็สิปวดมาก
ยัง มึงครับ เออ เนี่ย นี่นะ โชว์หัว โชว์หัวเนี่ย บ่กล้าเหมาตันจักสิว่าจั่งใดล่ะมึงเนี่ย มันมีสุเหง้าสุเหง้า โอ้ย คันตัดลำไว้จั่งซี้
สิไปเฮ็ดอยู่จั่งใดเนาะ ว่าเฮ็ดเก่ง
เป็นไง เออ นี่ครับ นี่ครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ งัดไปเนี่ย ดินเบมๆ ซะละเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม เอาบ่กวาดอีกบ่ยาย กวาดอีกอะนะ เออ ได้กวาดแล้วก็กวาดอีก เฮ้ยมึง มันเดือน 4 จังซี่แหละเนาะ เนี่ย เออ เนี่ย ปุ๋ยสูตรสุทัศน์ <laughs> ฮะ